โอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แล้ววันนี้ก็กลับมาอีกครั้ง โอ้ ไปกันนี่สโนว์เลยนี่ โอ้ ไป โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะสุดยอดเลย
เพื่อความรวดเร็ว To pay for seats at your table. Children aged 5 and below สามารถสแกน QR code ล่วงหน้าก่อนถึงจุดจำหน่ายบัตรเพื่อความ
เฮ้ยอะไร
นี่นะบัตรสมาชิก
โอเคไปเดินไปโหนี่ทางเข้าไป
เดินไปพร้อมๆกันนะคะ
ไป อ่า โอ้
เข้าไปข้างในก่อนจะได้คิว
เออฮ่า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  โอ้ อะไรนะ
ป๊าป๊าดูนี่ดิ
มันคือตัวอะไร
ผมกระดูก
แสนดีแต่งตัวเป็นอะไรคะวันนี้
แวมไพร์
แวมไพร์เหรอ
แม่มด
อ๋อ แล้วแม่ล่ะแม่แต่งตัวเป็นอะไร
แม่แต่งตัวเป็น
อุ้ย ลูกอะไรเนี่ย ปิ่น เจอไม่ต้องบอกก็รู้คนนี้ เป็น ซินเดอเรลล่า
สโนไวท์
ไม่ใช่สโนไวท์ ไป นี่เราได้โต๊ะ เราได้บ้านโต๊ะหน้าบ้านฟักทองรู้เลย โอ้ยบ้านเจ้าหญิงด้วย โอ้กุ้ง เยอะ เอ๊ะ นี่เล่นอะไรเนี่ย โทรโข่งกันด้วย นี่เผลอแป๊บเดียวมืดซะแล้วนี่สโนไวท์มืดแล้วนะ เอาไปเอาของเขาเฉยเลยเอาคืนเขาเร็ว
นี่มา เย่ปรบมือด้วย ปรบมือด้วยไหม กาบิบาลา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 
เล่น bubble กันใหญ่เลย ไปเล่น bubble เลยลูกโอ้ฟอง
ข้างหลังฟ้าดิ ฟ้ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดสิ
อะไรนะไหนไหนกระจกวิเศษไหน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ค่ะ
นี่แบบมนุษย์ต่างแดว
เฮ้ยโทษครับ ฟ้าต้องเป็นตากล้องแล้วเนี่ย เป็ดร้องไงเป็ด ดัก โอ้โห อุ้ย sorry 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 เอา อีก เออ นี่รอ <laughs> เฮ้ย แม่มด แม่เสื้อมา
แม่เอาถือนี่ด้วย ดูมีโซดิ
คุณแม่ วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคุณแม่
วันนี้แต่งตัวเป็นแม่มดสุดแซ่บ
<laughs>
แม่มด เอาหมวกมา
เฮ้ย ใส่ผ้าคลุมแล้ว
แม่มดที่ไหนก็ใส่
หันมาเร็ว
แม่ถือผ้าคลุมอย่างนี้หน่อยแบบ
เออนั่นแหละ
แม่ก็คือแม่
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเนี่ย เป็นอะไรอะลูก มันสุสานของใคร โอ้ เฮ้ย นี่มันทำอะไรเนี่ย นี่ก็คือ
ตัวกินมด
แม่มด อ้าว ไม่ใช่จ้ะ แม่มดจ้ะ ไม่ใช่ตัวกินมดนะจ๊ะ
เอาเปาไปร่วม
โอ้
ชนแก้วกับผีชนแก้วน้ำนี่คือแบบ
โอ้
แม่ แม่ผีมันฟันจะหลุด
โอ้ ไปไหนต่อเนี่ย สถานีต่อไป
จะไปถ่ายที่มีมุมหมอกเยอะมาก
โอ้ โห ควันอะไรอะ พี่ใหม่แต่งตัวเป็นอะไร
ปกติค่ะ เธอดูจุดจบสโนไวท์ ไม่ซ่อนนอน
อ้าวสโนไวท์ไม่ไหวแล้วลูกสโนไวท์ โอ้ย เข้าไปดู ข้างในมีอะไรแม่เข้าไป เร็ว โอ้ย ถ่ายได้ ไหน ไม่มีอะไร ไปดูดิ อุ้ย เฮ้ย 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 นี่มันที่ไหน เฮ้ย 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 บ่นอะไรเจ๊บ่นอะไรจ๊ะ เฮ้ย โอ้ my god ฮ่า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  ฮ่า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  เฮ้ย Aungpao น่ากลัวไหมคะ
รอหนูค่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยเขากำลังทำอะไรอ่ะ โอ้ยเขากำลังกวน นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยไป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  โอ้น่ากลัว